สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ตำบลบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับ มาดูงานรับสร้างบ้านเดี่ยวหนึ่งชั้นไว้นะครับ หลังจากที่เราไม่ได้อัปเดตหน้างานมา เกือบจะเดือนกว่านะครับ ที่งานที่เรารับสร้างไว้นะครับ วันนี้ผ่านมาก็เลย มาอัดคลิปวิดีโอนะครับ ดูหน้างานนะครับ ว่าดำเนินการไปถึงไหนแล้วนะครับ บ้านหลังนี้พื้นที่ดินเนี่ยประมาณ 2 งานนะครับ พื้นที่ก่อสร้างอยู่ประมาณ 120 ตารางเมตรนะครับ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะครับ แล้วก็ 2 พื้นที่จอดรถนะครับ มุงหลังคากระเบื้องคอนกรีตนะครับผมฮะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศหน้างานกันครับ ไปเลยหน้างานมา หลายครั้งแล้วนะครับหลายเดือนแล้วนะฮะ วันนี้พามาดู บ้านที่ ทีมงานเรารับสร้างไว้นะครับ นี่นะครับ ก็อิฐฉาบปูนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูสิครับ ก็อิฐฉาบปูน เสร็จเรียบร้อยหมดนะครับรอขึ้น โครงหลังคานะครับ หลังคาเพิ่งมาเมื่อ 2-3 วันที่แล้วนะครับ เบื้องหลังคาทุกวันนี้ต้อง สั่ง ถ้าเป็นแผ่นเรียบก็ต้องสั่งนู่นนะครับ 4-5 เดือนนะครับ แต่ถ้าเป็นแผ่นลอน นะครับ ก็ อย่างน้อยก็ต้องมี อย่างน้อยก็ต้องมีครึ่งเดือนนะครับ ถึง 1 เดือนนะครับกับเบื้องลอนนะครับ แล้วแต่รุ่นแล้วแต่ยี่ห้อนะครับ โค้งสวยงามมากครับ บ้านหลังนี้ประมาณ120 ตารางเมตรนะครับ มีโรงจอดรถ แล้วก็มีห้องนอน3ห้องนอนนะครับ ห้องน้ำ2ห้องน้ำ พื้นที่ระเบียงนะครับ ตอนนี้เราก็ก่ออิฐฉาบปูนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มีโค้งมีเว้ามีแหว่งด้วย แล้วก็มีอิฐ ก่อโชว์ด้วยนะครับ เป็นอิฐช่องลมนะครับ แล้วก็ นี่ครับมี ก่อโชว์แล้วก็นี่ครับมีก่อโชว์ทำวงกลมนะครับ อย่างสวยงามเลยนะครับ ไปดูข้างในก่อนนะครับ ประตูกว้างๆเลยนะครับโหระเบียงใหญ่มาก เราไม่ได้อัปเดตมานานมากนะครับ ไม่ได้อัปเดตบ้านหลังนี้มานานมากนะครับ ก็วันนี้ เข้ามา ดูเหล็กหลังคานะครับ เหล็กหลังคาเพิ่งชุบ สีกันสนิมเสร็จนะครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้หรือไม่ก็มะรืนนี้ก็จะมาประกอบ เหล็กนะครับ ทำ เหล็กคานแล้วก็ตัดเหล็ก พวกจันทันนะครับ บริเวณรอบบ้านพื้นที่ ใหญ่มากนะครับ กว้างขวางเลยนะครับ ไม้แบบ พื้นที่รอบบ้านนะครับ เทปูนกันลื่นไว้เรียบร้อยนะครับ ช่วงหน้าต่างก็ ทำไว้หมดนะครับ บานหน้าต่างตัวนี้จะเป็น หน้าต่างอลูมิเนียมนะครับสีเป็นสีไม้ธรรมชาตินะครับ สีไม้ธรรมชาติ ก็จะมีบ่อเกอะแล้วก็บ่อซึมนะครับ ตรงนี้จะใส่ถังแซกแล้วก็บ่อซึม2บ่อนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปดู รอบบ้านฝั่งทาง ซ้ายบ้างนะครับ เนี่ยจะมีทางเดินรอบบ้านนะครับ การสำหรับฝนตกเวลาฝนตก ไหลลงมาเชิงชายนะครับ ก็ดีตรงนี้ก็ มันก็จะไม่กระเด็น นะครับเขาจะไม่กระเด็น ไปโดน สีรอบบ้านนะครับ ผนังรอบบ้านนะครับ มีโค้งมีเว้ามีแหว่งด้วย นะครับ กำลังรอหน้าต่างบานใหญ่นะครับกำลังสั่งอยู่เป็นหน้าต่างบานไม้นะครับ บานไม้ สั่งผลิตจาก ราชบุรีนะครับเป็นหน้าต่างนี่นะครับหน้าต่างบานใหญ่บานนี้เป็นไม้นะครับ ก็สั่งนานพอสมควรนะครับเป็นวงกบไม้เป็น วงกลมนะครับ แล้วก็ มีกระจกสามารถเปิดปิดได้นะครับ ก็ รอ สั่งของก็มาอยู่นะครับ ก็คาดว่ามาแล้วก็จะติด ตั้งโดยการฝังพุกนะครับ ผ่านมาอัปเดต นะครับ เราก็รับสร้างบ้านไปด้วยแล้วก็ ทำโครงการ สร้างบ้านขายนะครับ ปีละ 2-3 หลังนะครับผมก็รับสร้างอยู่นะครับไม่ค่อยได้ รับจำนวนหลายหลังนะครับเพราะว่า งานโครงการเราก็ เยอะพอสมควรนะครับ ก็ลูกค้า ที่ ไปซื้อบ้านกับเรานะครับในโครงการเราแล้วก็มีพรรคพวกอยากจะให้มาสร้างบ้านใน พื้นที่ ที่ลูกค้าที่เพื่อนๆลูกค้าได้ เราได้ซื้อที่ดินไว้นะครับ เราก็ มาบริการนะครับ รับสร้างบ้านให้นะครับ เพราะว่า จะไม่รับก็ยังไงอยู่นะครับ เพราะว่าด้วยอาชีพของเรานะครับ ด้วยอาชีพของเราก็คือ รับสร้างบ้านอยู่แล้วนะครับ ก็จะมีทีมงานวิศวกรนะครับ เราก็ ต้องบริการลูกค้านะครับ จะปฏิเสธก็ยังไงอยู่นะครับ หลังนี้ก็ดำเนินการทำเรื่อง ขออนุญาตนะครับ เขียนแบบนะครับทำประมาณราคานะครับ แล้วก็ยื่นขอ อนุญาตนะครับ ให้กับ ลูกค้านะครับ ทำเรื่องยื่นกู้แบงค์ให้กับ ลูกค้านะครับ อนุมัติเงินวงเงินออกมาแล้วก็ค่อยมาดำเนินการก่อสร้างให้นะครับ หลังนี้น่าจะประมาณอีก2 เดือนนะครับ ก็น่าจะเสร็จเรียบร้อยนะครับหลังนี้นะครับ พื้นที่ 120 ตารางเมตรนะครับ ค่าก่อสร้างก็ อยู่ประมาณตารางเมตรละ 11,000 นะครับ ไปถึง 13,000 นะครับ ก็ ราคาก็ประมาณนี้นะครับ ขึ้นอยู่กับ วัสดุภายในด้วยนะครับ ว่าวัสดุภายในเนี่ยเป็นแบบไหนนะครับ ส่วนมากก็จะไปสิ้นเปลืองในเรื่องของกระเบื้องหลังคานะครับ กระเบื้องหลังคา จะหนักนิดนึงนะครับ ถ้าเป็นกระเบื้องแผ่นเรียบก็ เป็นมูลค่าหลักแสนนะครับ ส่วนกระเบื้อง ภายในก็จะเป็นปูกระเบื้อง กระเบื้องแกรนิโต้ก็ทั่วไปนะครับ ตารางเมตรละ 200 บาทนะครับ กระเบื้องห้องน้ำก็ตารางเมตรละ 250 นะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวอีกวัน2วันจะมาอัปเดต ให้ชมกันเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวก็ ฝากติดตามด้วยนะครับ ใครที่ กำลัง อยากจะสร้างบ้านนะครับ ก็หลังนี้ เป็นหลังที่3นะครับ ของปีนี้เราจะสร้างบ้านปีนี้อยู่ประมาณ ให้ได้ประมาณสัก6หลังนะครับ สำหรับการรับสร้างบ้านให้กับลูกค้านะครับ ไม่ได้สร้างเยอะนะครับ สร้างปีละ6หลังนะครับ ก็ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ ไม่ได้อัปเดต นะครับ ไม่ลงคลิปมาหลายเดือนนะครับ ขอบคุณนะครับทุกการติดตามสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ